สวัสดีครับพบกับพวกเราช่อง MeeKhao นะครับ วันนี้พบกับการแข่งขันในร้าน TCG Nexus เพื่อชิงสิทธิ์ไปเป็นตัวแทน 32 คนใน WGP เพื่อชิงเงินรางวัลถึง 30,000 บาทนะฮะ เป็นรอบชิงของร้าน บอกไปแล้วนี่หว่า Format Standard นะครับ
มาก่อนเลย
อันนี้โควต้าที่สองครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีโควต้าหนึ่ง
โควต้าที่ 2 ใช่
นะ อ้าวมึงก่อนสิสัตว์
รอบชิงเป็นโก
สอง
ของใหม่กับนารุของใหม่ อาจจะเป็น Descendant ก็ได้
เว้ย
<laughs> หยอกได้
นำไปก่อน1-0
นั่งไปก่อน1-0เดี๋ยวมาแข่งรอบเดียวไม่ใช่เหรอ รอบเดียวจบนะ ไม่มี2 ใน 3นะ
ต้องแข่งให้แข่งไปเลยมันล็อกชัวร์
ไม่แต่มันก็ไม่โผล่ในที่สองถูกป่ะ
ฮะ ไม่เหมือนเรนเจอร์แค่เรนเจอร์
เริ่มก่อนเลย
อืม
เราให้โอกาส
ถือว่าให้โอกาส มึงให้โอกาสตัวเองหรือเปล่า
เจอสองตัว
แป๊บนานแป๊บนาน
อ๋อปวดหัว
อะไร
ส่วนฝั่งนารุนี่เมื่อคืนแม่นอนนะครับ ซ้อมกับวิญญาณอยู่
เฮ้ยจับเด็กเล่นด้วยมั้ย
ผู้เล่นวิญญาณ
ผู้เล่นกับวิญญาณ เงือสับมือทำเหี้ยอะไร
หลอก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 
ไม่ได้
ให้เก่งนะ
โอ้ยมันไม่ยอมจั่วก่อน
ส่วนที่ฮิวดิ
โปรเจกต์ก่อนได้
มันรู้อะมันรู้อะ
เปิด
ไอ้นี่รู้
เลยมันเลือกได้มันเลือกได้
ไอ้นี่มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเหลี่ยมมันดีเหลี่ยมมันดี
มาว่ะ เดี๋ยวมันดี
เหลี่ยมมันดี
มันซ้อมกับวิญญาณทั้งคืนพี่
ตัวหนึ่ง
ส่วนเราที่ซ้อมกับวิญญาณมา
ไม่มันต้องจั่วก่อนมาถึงหยิบฟิกคิวไม่มันต้องจั่วก่อนถึงหยิบฟิกคิวพี่
ไม่คือคิว ไม่ให้ไม่ให้ เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน
คิด
แข่งอยู่
ตีเลย8,000รอจั่ว
ได้เก่ง
ได้เก่งทั้งคู่อะคู่เนี้ย
เด็กกันตกเยอะได้ไม่ออก เฮ้ยสับการเล่นด้วยว่ะ
อันนี้คือสับเพื่อที่ให้ไมค์รู้ออกกล้องให้ไมค์รู้ใช่ปะ
ออกให้คุณอ่ะอ่อนซันโต๊ดบอก
เอ้ยของซันโตก็มาว่ะ
เออ เดี๋ยวเย็นนี้มึงเจอมันที่หอ
ไม่แต่ตอนนี้มันโดนแล้วมันเสิร์ฟไปสองตัวแล้ว เฮ้ยหลบเหลี่ยมอันนี้มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
เข้าเลย
อืม
เห็นลางมาแล้ว
เป็นอยู่เป็นอยู่
โอโมพี่โอโม
เฮ้ยนี่มันเหลี่ยมวะ
โอโม
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
โปรโมมันทำอะไรได้
สเปรย์มือบายมือผมอะ
แข่งเที่ยงกันนะ
วันโดนอยู่ดี
โดนอยู่ดีไม่เป็นไรหรอก
เห็นที่มันเหลี่ยม
เห็น เนี่ยมันต้องลงไงก็ได้พี่
เหี้ยเกินอ่ะ
มันต้องแข่งถึงแปดอันดับมันต้อง
เท่าไหร่บ้างวะ
มันตีกันมาแดมได้ใช่
24 อ่ะ
ถ้ากดถึง24 22 3 25
ถือว่าดีอยู่ ถ้าห้าอย่างเงี้ยเลฟมันไม่มา
เข้าเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ได้เข้มอยู่
รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย
ธรรมดาวะได้ไม่ธรรมดาสองที
ไม่แจ้งผลอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเราแพ้แล้ว บอกตอนไหน
สองที ฮิว
เฮ้ย มันก็เข้มอยู่
เท่าไหร่
ถ้ากดเทคมัน34
30
ใช่เหรอ
34 34
34นี่เท่าไหร่นะ
23 2
32
โต๊ะไหน โต๊ะไหน
32
โต๊ะสองเลยเหรอทำไมโต๊ะสองเลยวะ
ตัดยากจัด
เข้าไปก่อน
เปิดห้า
ไม่เกินเกิน
ติด ไม่เจอ
ไม้ตัวใกล้หนักอะ เหนื่อยอยู่
จะบอกว่าบอลได้โควต้าไม่เลวร้าย จะบอกว่าบอลได้โควต้าแล้วไม่เลวร้าย
เปล่าเด็กมึงเร็วร้าย ไม่ได้อยู่ที่คนอยู่ที่เด็กไม่เร็วร้าย
ก็เดี๋ยวบอลก็ยืมคนอื่น
เจอ
มันไม่ยืมหรอกเพราะพวกกูยืมก่อน
เออ
ใช่ปะ
โดด
กูนี่
12ป่ะ
สวยอ้าวสวัสดี ไม่เจอตั้งนานเลยอุ้ยนาน
ไม่เดียว
เดี๋ยว ดอ 12จอย 22 22โซจวด22 รอ จั่ว13
เริ่มล่างผมเริ่มก่อนนะ
13 23
3 11 บวก1
บวก1
26 36
36 34ระเบิดจั่ว ผ่านเลยเกี่ยวกับล่าง
ไม่มีอะไรอ่ะ
ได้ตรงกลาง เวลาได้อะเออ
5 11
ได้ดอดอ
ยากอยู่นะ15รับโค้งก็ยังไงก็มาไหว
ใช่ แต่ถ้า final heal แล้วก็
เออ
ครับผม เรียนแบบอุ้ยนี่
ขอเล่นก่อน
เอาตัวเร็วมาหนึ่ง
ลูกเต่านี่เก่ง
ตัวเร็ว อันนี้เหมือนท็อป7นะ จริงๆนะ ต้องเจอแล้ว3ใบ
ขอร้อง ผมนั่งเล่นไอเฟนทุกวันผมเอาชนะ
จั่วไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยจั่วได้ก็ เหรอวะ เดี๋ยวขอเล่นช่อง
อ่า
ครบแล้ว ครบ
4 Excel
4 Excel ครบแล้ว
ที่สุดจริง
ยังหรอกนารุยังมีกันเล็ตบัสตา ตูม
ใส่น้ำรื้อไปนั้น ตรงไหนจังหวัด
แล้วจบเลย เออเดี๋ยวเจออยู่
ยังไงได้
เข้าครับ ครับ
เสียเหี้ยเล่นกรอบไปเลยก็ได้อย่างเงี้ย
มีโกด้วย
กระบาลหนึ่ง
โกใครอีกเนี่ย
กระต่ายน้อยแสงจันทร์
มี ดาวสามอโกวินสอง
มีกระต่ายออกไอเดมเหมือนกัน
เรามาได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
3,000ก็ กลุ่มเดียว
อ่ะเดี๋ยวนี้กูเจอใครวะ
ตี 9,000
ใจตัวเอง
ชี้พลังก็ดีละ
โอ้ตีตกหมดเลย
ไอ้สี่แย่
ไก่ตะวัน
พอเจอพาม
เอ้า
ปาโอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยอ่านชื่อเต็งผิดไหน ปาเจอพาม
เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยว
ขอพร้อมกัน
ไอ้คนนี้เหรอนี่ มีหนึ่ง
ผมไป 20,000
สองสามสามวันนี้บวก20,000
มีสองสองสอง
สี่กัน 17
เท่าไหร่12 2ได้ดิ
ไอ้ตัวนี้ใส่มา
สอง
ใส่มาไม่ได้อะไรจริง
13,000
อันนี้ก็เขาก็จะเห็นว่า3
2 9 3 4 4 4
เท่าไหร่
29 29บูท13,000 42ถ้าบวกเอง52
ทิ้งมือหนึ่ง
คนเราอยู่ใน
ตอนนี้
แถวหน้า60,000
งั้น23เลย
เมื่อกี้จะเป็น27
นิ้วพลังนิ้วพลัง22
32
22
12บวก2 3 2 3 2 3 2 2
12
ตี
เข้าครับเข้าใช้เดียวแล้ว
32
8 28
32 42 42 52
มีสกิลป่ะ
โซบาจั่ว บายไม่ได้
42
โอเค จบแล้วนะครับสำหรับรอบชิงของร้าน TCG Nexus สิทธิ์ที่2นะ
เหี้ยถ้ากูได้เริ่มก่อนได้อยู่
เจอกัน ว่าเราจะไปร้านไหนในครั้งหน้านะ
เริ่มหลังบ้างไหมเนี่ย